หอมแม่ยังวันนี้ มาหอมแม่กันก่อนมา หอม หอมแม่ หอม มองไปฝั่งโน้น ดูสาวอบตนอนแปลกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ เอ้ามองหน้า <laughs> มองหน้าแม่ ดูท่าเขามองหน้าแม่พ่อใหญ่ โอ้ยเอ็นดูจังเลยลูก อุ้มหน่อย อย่าหยิ่งมากเลย ไม่ต้องหยิ่งมากหรอกลูก ไม่ยอมให้อุ้ม จะเดินเองรำคาญ รำคาญมากเลยแม่ ไม่ต้องอุ้มหรอกแม่ รำคาญนะลูกไม่ชอบใครจุกจิก ไม่ชอบใครจุกจิก ให้น้ำเกลือเสร็จแล้ว ให้น้ำเกลือเสร็จแล้วลูก น้ำเกลือหมดแล้ว ไม่ต้องให้แล้ว ฉี่เยอะแล้ว แล้วก็ ผิวหนังไม่ขาดน้ำแล้วนะคะ รูปร่างเขาก็โอเคละ ไม่ไม่เหี่ยว ไม่ไม่ย่นแล้วนะคะ ขน เริ่มเงางามแล้ว อีกหน่อยก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะลูกนะ เข้าในร่างกายหนูนะ รู้ไหม รู้ไหมลูก เดี๋ยวก็ได้ทำวัคซีนประจำปีนะ ปีที่แล้วพ่อใหญ่ก็ได้ทำวัคซีนนะคะ ถึงเขาจะให้จับน้อยแต่เราก็หาวิธีจับเขาจนได้ทำวัคซีนปีที่แล้ว ในปีนี้ก็ได้ทำเพราะว่าเขาให้อุ้มได้เยอะละ สงสัย <laughs> เอ้ยดูไปดูฝั่งโน้นที่ฝั่งโน้นทำอะไรกันดูที่เต็มไปหมดเลย ฝั่งโน้นทำอะไรกันนอนกันเรียงรายเต็มไปหมดเลยฝั่งโน้นน่ะ นั่นน่ะ รับลมชมวิวกันฝั่งโน้น อืมสบายใจแล้วนะลูกเนาะ สบายใจสบายกายแล้ว ไม่เจ็บไม่ป่วยนะพ่อใหญ่ ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ ดูเขาเวลาเวลาทุกคนมาเครียดๆก็มาดูพ่อใหญ่นะคะ แต่พักหลังเนี่ยพ่อใหญ่ไม่ค่อยทำตาตาดำชนกันเท่าไหร่ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยจะทำตาดำชนกัน <laughs> ทุกคนก็รู้นะ เวลาพ่อใหญ่ทำตาดำชนกันอ่ะเขาน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน อ่ะไม่ทำตาดำชนกันหน่อยเหรอฮะ ตาดำชนกันทำไงฮะ หืม เอาง่ายๆว่าเขาทำเหมือนเหมือนเหมือนคนตาเหล่ประมาณนี้ค่ะ พูดพูดแบบตรงๆเลยนะเขาทำทำเป็นเหมือนคนตาเหล่อะไรเงี้ยเขาทำตาดำชนกันอ่ะ เวลาเห็นแล้วก็หัวเราะ ตั้งแต่เขาป่วยเขาไม่สบายเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ทำตาดำชนกันอีกแล้ว ใช่ไหมพ่อใหญ่ใช่ไหมลูก อืมโชคดีที่เห็นเขาทันนะคะ เขากำลังเป็นหนักเลยโชคดีที่เห็นทัน ถ้าเห็นช้ากว่านี้ พ่อใหญ่อาจจะแย่เอานะคะเพราะว่าการฉี่ไม่ออกเนี่ยทำให้แมวช็อกได้ พ่อใหญ่ก็เกือบไปแล้วถ้าเอาฉี่ออกไม่ทันนะคะพ่อใหญ่มีโอกาสช็อก พ่อใหญ่แล้วก็สมชายแล้วก็ข้าวปั้น นั่นน่ะ เป็นแบบว่าชนิดที่ว่าเกือบช็อกแล้วนะคะ คือแมวเขาไม่แสดงอาการให้เราเห็นแล้วอีกอย่างหนึ่ง แมวแม่เกียงนะก็เยอะด้วยแล้วก็แม่เกียงก็ไปตามคุมดูแต่ละตัวแต่ละตัวฉี่ยังไงแม่เกียงก็ก็ทำไม่ได้จริงๆบอกตรงแมวแปดสิบสองชีวิตเนี่ยจะไปนั่งเฝ้าคอยมองเขาฉี่ตลอดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะจนนอกจากว่าเขาบอกอาการของเราเราถึงจะรู้ว่าเขาเป็นอะไร เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยแม่เกียงก็ต้องทำงานด้วยนะคะงานทำคลิปทำอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ดูแลอย่างอื่นอีกมากมายนะคะไม่ใช่น้อยๆที่เราจะมานั่งคอยจับตามองว่าแมวตัวไหนฉี่ยังไงเอื้อยังไงนะคะ นั่นน่ะฝั่งโน้นมีทะเลาะกันฝั่งโน้นน่ะฝั่งโน้นน่ะ ข้าวเหนียวมีการไปแย่งตะกร้าสามสีฝั่งโน้นน่ะเห็นไหมคะนั่นน่ะ แย่งตะกร้าสามสี โอ้ยพ่อใหญ่ก็นั่งนิ่งให้คุยดีจังเลยลูกหืม ไหนทำตาไหนทำตาหน่อย โอ้ยทำตาดำชนกันหน่อยสิหืม <laughs> หน้าตาเขาหล่อมากเลยนะ หล่อจริงๆหล่อมากๆเลย แมวจร แมวจรที่รูปหล่อ เนี่ยเหตุที่คนซื้อแมวมาเลี้ยงกันแล้วก็ไม่สนใจใยดีไม่ได้ใส่ใจก็กลายเป็นแมวจรเยอะแยะมากมายเลย นี่พ่อใหญ่ไม่ลำบากเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ สบายมีอาหารให้กิน เพียบพร้อมอาหารมีให้กินแล้วนะ ฟักทองกินไผ่แล้วใช่ไหม ฮะฟักทองอ้วนเอ้ย อ้วนอ้วน แจงร้านเข้าห้องน้ำ พ่อใหญ่ชอบมานอนบนหลังคาตรงนี้ทำหลังคาให้เขานอน ปังปังคนสวยหอมแม่ยังวันนี้มาหอมแม่กันก่อนมา หอมหอมแม่หอมหอมแม่จะหอมแม่ทุกวันปังปัง ปังปังเขาชอบหอมแม่ ปังปังคนสวยเหรอคะ อ่ะไปไป ข้าวหลาม ข้าวหลามเอ้ย มองไปฝั่งโน้นดูสาวอบตนอนแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เขานอนแปลกๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันก่อน สาวตอเป็นไรลูกเป็นไรไหม ฮะ นอนแปลกๆหืมแม่ใส่ปลอกคอให้ เป็นไรไหมลูก หืม ไม่เป็นเนาะ อ๋อไม่เป็นแม่นอนเฉยๆง่วง <laughs> ไม่มีอะไรเพราะว่าเมื่อวานให้ข้าวกินก็กินข้าวได้อยู่ทีนี้เห็นเขานอนแปลกๆนี่แหละเวลาลูกนอนแปลกๆก็ต้องรีบรีบมาดูนะคะถ้าเห็นนะ ต้องรีบมาดูเขา เออ ไม่เป็นอะไรแล้วเนาะเออเดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้เล็บยาวเล็บยาวโอ้เล็บยาวสาวอบตนะคะ ใส่ปลอกคอให้นาง นางสวย ข้าวเจ้า ดอกแก้ว เนี่ย ถ้าเห็นลูกเดินลูกเล่นอยู่นี่น้องพลอยกับ แสงจันทร์ชอบแต่งตัวให้กัน อ้าวไม่นอนเหรอดวงดีฮะเล่นทั้งคืนเล่นวงล้อเล่นทั้งคืน ถ้าเห็นลูกเดินแบบนี้อยู่แบบนี้ก็สบายใจไปดูลุงปุ้นสิลุงปุ้นทำอะไร ลุงปุ้น มายมมายมนี่เขาใกล้ไม่ได้เลยไม่ให้เขาใกล้เลยมายม ลุงปุ้น ปุ้นเอ้ยกระดิกหางอ่ะลุงปุ้นสบายดีนะ ลุงปุ้นสบายดีนะ อืม อืมสบายดีแม่สบายดี เออเออเออ สบายดีอ่า อ่า <laughs> เขากระดิกหางให้ดู ฉลาดมากลุงปุ้นเนี่ย ฉลาดมากๆเลยกระดิกหางให้ดูนะว่าสบายดีนี่แม่ไม่ต้องห่วงนะแม่ เออ เดี๋ยวมาทำความสะอาดเช็ดตากันนะลุงปุ้นนะ ไปดูฝั่งโน้นดิ ทำไมนอนนิ่งๆกันไปดูฝั่งโน้นดิ ฝั่งโน้นมีใครเป็นไรหรือเปล่าทำไมนอนนิ่งๆกัน มีใครบ้าง อ่ะน้องเพชรน้องเพชรอ่าน้องเพชรไม่มีปัญหาป้ากล้วยก็ลุกละโอ้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรสบายใจละ สบายใจแล้วนะคะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่ด้วยนะคะฝากช่วยอุดหนุนสินค้าที่แม่เกียงปักตะกร้าไว้ด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนสินค้านะคะเป็นของ Shopee นะคะ ก็ เลือกดูสินค้าตัวไหนที่ราคาไม่แพงจนเกินไปนะคะ เลือกอุดหนุนซื้ออุดหนุนสนับสนุน การทำงานของแม่เกียงด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ